สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้กะสิ มารีวิวตู้นะครับ ตู้รถหกล้อ NPR หนึ่งร้อยสามสิบคันนี้นะครับ ตู้สิบบานเปิดได้รอบคันนะครับ ตู้ยาวอยู่ที่ห้าเมตร นะครับ ภายในตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ พื้นเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้ก็ ขายตามสภาพก่อนนะครับผม ขายตามสภาพก่อนนะครับ เพื่อมีท่านใดสนใจอยากเอาไป เฮ็ด รถต่างๆนะครับเป็น รถขายของก็ได้นะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะครับ ตู้เปิดได้รอบคันนะครับ เปิดได้รอบคันนะครับ นี่ เบิ่งฟังนี้นะครับ เบิ่งฟังนี้ ตู้ห้าเมตรนี่บ่ค่อยจะมีปันใดนะครับตู้สิบบาน นะครับ ผมก็สิรอเบิ่งจัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ท่าน ยังบ่ท่านขายกะ สิตัดออกนะครับผม ตัดช่วงบนออกนะครับเฮ็ดเป็นกระบะนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจก็มาสั่งจองกันได้นะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ NPR นะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดยากนะครับแค่ตัดเสาออกนะครับ ใส่ฝาข้างนะครับ นี่ ส่วนเรื่องของคัสซี่นะครับล้างออกนะครับ ล้างออกอะ ประมาณนี้นะครับสีดน้ำออกธรรมดานะครับไม่มองผุมองหักนะครับ ยางกะ ใส่ได้นะครับสภาพ เป็นขนาดยางแปดสองหานะครับ ดอกยางก็เหลืออยู่นะครับพอได้ใส่อีกระยะหนึ่งนะครับ ยางอะไรยังมีครบนะครับรีวิวไป สองคลิปแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ สำหรับรถคันนี้ นี่ เอา ข้างในกับว่ามีอย่างไรนะครับสำหรับข้างในก็ ประมาณนี้นะครับ นี่เบาะฟังอันขาดนะครับ นี่ก็ใส่ เป็นวิทยุ บลูทูธให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ดอกลำโพงให้ไหมสองดอกนะครับ นี่ รู้สึกว่า สิมีปัญหาตั้งแต่ไม่ความเร็วนะครับ ตอนบ่แน่ใจว่าตอนล่างอัดฉีดหรือว่าตอน ต่อเครื่องเสียงนะครับ อาจจะมียังขัดของนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นยังใส่ได้ปกตินะครับ นี่ก็บอกพี่น้องไว้นะครับ สวยงามอยู่นะครับ สีสัน นี่ ปีห้าศูนย์นะครับ ป้ายภาษี หกเจ็ดนะครับ กันยาหกเจ็ด นี่ฟังนี่นะครับ พื้นเอียงว่าไม่ผุนะครับ หัวว่าไม่ผุ หัวสวยนะครับ หัวสวยงามนะครับ ยางหนาเป็น เรเดียนนะครับผม ดอกเรือ หลายเลยนะครับ เอา คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องชมเล่นกันไปนะครับสำหรับรถ NPR หนึ่งร้อยสามสิบแรงห้าเมตรคันนี้นะครับผม เอกสารยังคันไหนมานะครับ เอกสารก็รออยู่ ผมก็รอเอกสารอยู่ ใกล้แล้วนะครับเพิ่นก็ เอามาได้สองมือ สามมือแล้ว นะครับเหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เอกสารมานะครับ เดี๋ยว ให้แจ้งพี่น้อง กันไปนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเอกสารนะครับ หรือว่ามาเบิ่งสั่งจองกันไว้ก่อนก็ได้นะครับ อยากได้เป็น รูปแบบใดมาคุยราคากันนะครับ ส่วนตามสภาพนี่อยู่ที่สามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ตามสภาพนี่ สามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ คุยราคากันได้นะครับ เบอร์โทรผมกับศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับผม เอา อยากได้แบบใด โทรมานะครับผม หัวคัสซี่ก็ได้นะครับ ถอดให้ได้คือเก่านะครับผม สำหรับรถคันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ